พากันมาแต่ว่ารอบสุดท้าย
ทุเรียนทุเรียน
รถรถเท่าใดครับ
สดสด
แล้วก็ขายร้อยห้าสิบแหละ
อะไรนะลูก
แก่บ่ครับแก่เด้เนาะ
แก้แล้วค่ะค่ะข้าเจ้ามาอันเฮ็ดอันแต่งงามันให้ข้าเจ้าว่ามันแก้แล้วพอตัดก็แล้วลง
นาน แม่ตีไหม
เนาะแต่
รอบ
โล
ต้อง
สุดท้าย
ละร้อยห้าสิบ
ต้องให้เขาเจ้าแต่งให้เพิ่นบ่ครับงามัน
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อันต้นมันน่ะนะเฮาก็ปลูกซื่อๆเนาะบ่จักวิธี
โอ้ต้องให้เขาเจ้ามาเฮ็ดให้นำ
เขาเอาปุ๋ยมาส่งเขาก็เลยลงไปเบิ่งให้
ครับจั่งใดเนาะให้ผมเท่าใด
อันฟ้าวยักอันพอดีมันแก่ก็เลยตัดลงสิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังต้นมันนะนินมาเบิ่งแม่นิน
เอาเบิ้งขนุนยังออกมึงจังเลย
มันเท่าใด
เลือกเลือกเลยเลือกหน่วยที่ชอบเลย แล้วก็เดี๋ยวหนูชั่งให้
นะครับ
มาแม่มาแม่
ครับเอาสองหน่วยนี่
อืมนะ
สนุกลมพัดทุกหอบอันที่
ที่จะเกิน
ที่ จอนมาก
ไปสั่งอยู่นะสั่งที่หลังแม่สมมติที่แม่อายุใส่ครับลูก
อื้อหือ
อันนี้สามสี
ทุเรียนพ่อใหญ่สวนนั่น่ปีนี้หันมันเป็นดอกแล้วมันล้นเบิดมันบ่จับขนาดเป็นดอก
อืม
สามสี่กับสองหก
ดกๆนี่ เอามือว่านมือว่านนั่นแม่ใหญ่เพิ่นซื้อน้ำมัน
โอ้หกโล
แม่นครับ
บ่
พอดี
ให้เราไปส่ง
เราซื้อจากหน่วยหัน
หน่วยเดียวครับ
เอาบ่
หกโลพอดี
ยินแต่อันเพิ่นสอน
เก้าร้อย
อื
เดี๋ยวไม่เอาราคาให้
ม
เห็นแต่เพิ่นคุยกันว่าอั่นจั่งใดล่ะเห็นแต่เอาไปส่งกัน
บ่
ไม่เอา
ได้ยินอันพ่อใหญ่ศักดิ์เว้าดอกหว่า
อืม
จักมื้อครับท่าแล้วนี่
ประมาณสี่หาหมื่น
กุ้งสั่งสั่งไว้นี่กันนะกุ้ง
อย่าไม่เอา
สิคือมะหมีมะม่วงเท่านี่ล่ะหน่วยใดเป็นก้อนก็สิสู้ก้อน
สองโลแปด
สองโลแปดเอาหน่วยนี้ใส่น้ำกันนะ
พี่แก้ว
ดินไม่เอา แม่หาถุงมาใส่ไหม
เออว่ะ
ขายทุเรียนอหย่างบ่มีถุง
สองเป็น สำคัญนี้
ครับ
นี่ก็สองโลแปดโอ้มันหนึ่งโลแปดสองโลนี่
อ่านั่นแหละ
เลือกระบอกหรือว่าเอา
เลือกแล้วเออสองหน่วยนั่น
เอาแล้วครับ
เอานี่นะ
แหละครับ
อันนี้ โลแปด
โอ้ย
โลแปดกับสองโลเจ็ด สองเจ็ดกับ สองเจ็ดกับเท่าไหร่ก็เฮ้ย
กับหนึ่งแปด
ไม่ได้ไปขาย ที่ไปขาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดท้อง
เป็นสี
เดี๋ยวเดี๋ยว่บอก
โลห้า
แออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแกอยู่
อันนี้หกร้อยเจ็ดสิบห้า
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
จ้ะ
สองลูกหกร้อยเจ็ดสิบห้า
แบบนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พอ.